พี่น้องโอ้ยสิว พร้อมแล้ว เดี๋ยวพี่นางกับพ่อใหญ่จะไปเข้าห้องน้ำก่อน ลงไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำอ่าชำระอ่าชำระร่างกายเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็จะเอาจานลงไปล้าง เอาถ้วยเอาชามลงไปล้างแล้วก็ แล้วก็สิเลยเข้าในเมืองในเมืองกูเนี่ยนะคะ ไปเปลี่ยนถังแก๊สถังแก๊สเนี่ยเป็นถังพลาสติก เบา เป็นถังพลาสติกเบา ถังหนึ่งนี่เปลี่ยนอยู่จักโคนบ่รู้ค่ะ เปลี่ยนเท่าใดก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันแล้วก็ เสร็จแล้วจะไปซื้อถุงมือ ถุงมืออยู่แคมป์บ่มีเพราะว่าเราต้องใส่ถุงมือเวลาจับอุปกรณ์ตักหิมะมันเย็นมันแข็ง แล้วก็อีนางบ่มีหมวกเดี๋ยวจะไปซื้อหมวก ซื้อถุงมือซื้อหมวก ซื้อกาแฟ ซื้อกาแฟนำเพราะว่าคิดว่ามื้อนี้ก็มื้อนี้คงสิบ่ได้กลับคงคงสิกลับมื้ออื่นเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นแห้งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอ่อลงเข้าเมืองนี่พ่อใหญ่เพิ่นขับรถบ่ได้เด้พี่น้องถึงแม้ว่าเลาสิบ่เมาแล้วจะมีความแห้งอยู่หน่อยๆก็บ่สามารถที่จะขับรถได้เนาะค่ะเนาะอีนางอีนางสิเป็นคนขับเอง แล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็นั่งไปนำจังซี้นะไปพี่น้อง อากาศข้างนอกแบบว่าเลิศซะแม่นแต่นเลย พ่อใหญ่เพิ่นคุยกับเพื่อนบ้าน อัน หน้าบ้านอีนางนี่สิมีแผ่นวางสีดำเด้สำหรับอ่าเอาไว้เช็ดรองเท้าเช็ดแนวสกปรกก่อนเข้าแต่ว่านี่หายไปไสบ่รู้ค่ะ หาย <laughs> หายไปไหนไม่รู้ เอ๊ะบ่เป็นหยังดอก อากาศข้างนอกแบบว่าแดดดีมากเลยออกออกไปนี่บ่ค่อยหนาวเด้เพราะว่าอากาศติดลบก็จริง แต่ว่าคันว่ามีแดดส่องนี่มันมันสิอุ่น แต่ว่าใส่เสื้อผ้าหนาๆแหน่จักหน่อย มันจะบ่ค่อยหนาวพี่น้อง มันจะบ่ค่อยหนาว แต่ถ้าเกิดมีลมนี่ก็ ก็หนาวอยู่ถ้าเกิดมีลมเนาะค่ะเนาะ <laughs> รอพ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่คุยกับเพื่อนบ้านเสร็จก่อน เอ้ากุญแจอยู่ไสวะกุญแจแคมป์อยู่ไสวะเอออยู่นี่ เอากุญแจ ไปพี่น้องให้เดินทางไปกันอุ้ยแดดคักแดดแน่อีหลีขับรถนี่ต้องใส่ใส่แว่นกันแดดเด้พี่น้องเพราะว่าพระอาทิตย์ประเทศนอร์เวย์นี่แห้งอีหลีจ้ะไปเถอะ อืมพี่น้อง <laughs> รถพ่อใหญ่เข้าบ่ได้เห็นบ่มันสูง อ่าเราพนักงานเขาบ่ได้เอาเป็นรถไถกรีดหิมะมาเขาเอาเป็นรถไถเดินตามน้อยๆนะพี่น้องค่ะเขายืนเถียงกันอยู่นะลูกบ้านก็คนนั้นก็เข้าเข้าจอดบ่ได้หิมะมันสูงรถมันบ่สามารถเข้าได้ค่ะ เขาต้องมากวาดหิมะออกให้แต่ว่าโอ้ยปีนี้มาแย่มากๆเลย เพื่อนบ้านเขาจมกันอยู่ คนอย่างนี้นะ แบกเข้ามา คุณนะ อ่ะยังพามาเบิ่งอ้อมด้านหลัง นี่มองจอดรถพ่อใหญ่อยู่ตรงนี้ พี่น้องเบิ่งถอดสูงบ่นะ อ่า เมื่อวานนี้เราต้องมากวาดเอาหิมะตรงนี้ออกเพื่อที่จะเปลี่ยนถังแก๊ส ถังแก๊สที่ใส่เปิดความร้อนกันเมื่อคืนนี่ใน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 ตัวรถค่ะนี่มองใส่ถังแก๊สใส่ได้สองถังแต่ว่าใส่ที่ที่ละถัง ตอนนี้เหลือถังเดียวค่ะ อีกถังหนึ่งเบิด มันค่ะเป็นน้ำแข็งกันพี่น้อง คุณ เออฉันขอโทษ ฉันขอโทษอยู่นั่นแหละพนักงาน เจ้าของบ่ได้สนใจอิหยัง เฮ้ย อืมเดี๋ยวก็หา เดี๋ยวก็หาบ่พอได้อพ่อใหญ่น่ะเอามาเสียบเลยนี่ <laughs> อืม หิมะตกมันก็สวยนะ แต่มันก็แฝงไปด้วยอันตรายหลาย ๆ อย่างพี่น้องค่ะ เออ รถพ่อใหญ่เข้ามาได้โอ้ย รถเขาได้แค่นั้น
Ja, det er nok ganske mange på camping her som har kunnet kjørt traktoren, ja. Absolutt. Det var grådig uheldig med Martin, da, så jo for seg.
พูดถึงมันก็บ่หนาวเด้อพี่น้อง ออกมาจั่งซี้บ่หนาวเด้เพราะว่ามันมันมีแดดส่องถามว่า แดดแก่อยู่เด้ แดดแก่อยู่แต่ว่ามันบวกด้วยอากาศติดลบอะนะมันก็เลยส่งแบบว่าบ่แก่ส่ำใด อืม แต่แสงแสงแสงแบบ แสงแบบโอ้โหสุดยอด เมื่อคืนนี้นั่งย่างลุยไปนี่แหละ ย่างลุยไปเปิดไฟ ไปเสียบไฟพี่น้อง เฮ้ย พยายามเป็นยืนคุยกับอันพนักงานอยู่ โอ้ย มองบ่เห็นก๊อกน้ำเลยพี่น้องนี่ตรงเนี้ยก๊อกน้ำ มองบ่เห็นเลย นะ อื้อแสงแสงคักแสงแน่ บ่ายโมงแล้วพี่น้องยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังอยู่ มาหาแล่นซื้อของค่ะ พี่น้องคะหาหม้องเติมแก๊สบ่ได้หาหม้องเติมแก๊สใส่ถังแก๊สนะบ่ได้เพราะว่าเขาเปลี่ยนหม่องพี่น้องหาบ่พ้อขับรถวนตั้งหลายรอบบ่พ้อเนาะค่ะเนาะแล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปหาซื้ออันนี้มานี่ในกล่องนี่เป็น เป็นแนวเป็นเป็นอ่า เป็นแนวตักสเนอร์เป็นเอิ้นหยังก็ เป็นแนว กวาด เป็นแนวกวาดหิมะออกจากหลังคาน่ะพี่น้องอันยาวๆมันจะเป็นไม้ยาวๆนะอีนางก็ไปได้ถุงมือมาสองคู่ไปได้หมวกมาคู่นึงแล้วก็ไปได้กางเกง ไปได้กางเกงสำหรับเล่นใส่อ่าเล่นสกีให้น้องสาวเนาะค่ะเนาะเอาไว้เอาไว้ให้น้องสาว มาโตหนึ่งบ่ายโมงกว่าเรายังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังมึงแต่มาแล่นหาซื้อของมื้อนี้คงสิบ่ได้กลับดอกพี่น้องเบิ่งทรงแล้วมื้อนี้บ่ได้กลับดอกกลับมื้ออื่น ขึ้นไปตักหิมะเทิงหลังคานั่นคันว่าขึ้นไปตักอีหลีน่ะชั่วโมงหนึงก็แล้วค่ะ แต่ว่ามันมันมันก็เหนื่อยเนาะพี่น้องเนาะตักแน่พักแน่ตักแน่พักแน่นั่นแหละค่ะ อืม พ่อใหญ่เพิ่นเข้าไปจ่ายเงินยังบ่ทันแล้วอยู่ไปยืนคุยพี่น้อง โอ้ยเป็นไปตาหน่าย ไปค่ะ แดดดีดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ บรรยากาศภายนอกมื้อนี้แดดดีมากค่ะ แต่ว่าอากาศลบสิบองศาเด้พี่น้อง อากาศลบสิบองศาแล้วเบิ่งแดดเถอะ สุดยอด